โอเคครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาเจ้า ZX6 ไป test กันนะฮะ ไปขับรถเล่นแล้วก็เดี๋ยวไปตลาดด้วย เช้านี้ ไปลอง feeling นะฮะ ระหว่างตัว ZX6 กับตัวเจ้า CBR 1000 Double R คันนี้ ว่า feeling จะต่างกันยังไงนะครับ ก็ <coughs> เดี๋ยว ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ คันนี้นะครับ ZX6 ปี 2019 นะครับ เป็น มีอะไรท่อแต่ง เป็นท่อ N1 Titanium นะครับ 2 นิ้ว แล้วก็มีที่อุดกระจก Magtech Carbon ไม่มีอะไรรถเดิมๆนะครับ ก็ ท้ายสั้น นะครับ โอเค ก็เดี๋ยว เราไปตอนขี่กันเลยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวผมเพิ่งตื่นนอนเนี่ยตอนเช้ายังไม่ได้วอร์มเครื่องเลย ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ถนนนะฮะ ไปปุ๊บ โอเค วันนี้เดี๋ยวเราจะมาขี่เจ้า ZX6 นะครับ ลองดูว่า feeling ต่างจากเจ้า หางแดง CBR 1000 ตัวนั้นยังไงนะครับ นี่เจ้าของรถนะครับ พี่ทูต้อง ขอบคุณด้วยนะครับ นี่ก็มีอะไรครับ แต่งท่อ N1 Titanium ไม่มีอะไร อุดกระจก Magtech เดิมๆแล้วรถ ท้ายสั้นนำเสนอนะครับ ท้ายสั้น ท้ายสั้น Infinity นะครับ แบรนด์ Infinity Racing โอเค ก็ไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะออกถนนใหญ่แล้ว
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับช่อง PM2 RR Racing กันเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้ก็เรามาทดลองการขับขี่ตัว ZX6R นะครับผม ซึ่งเจ้าของรถได้เพิ่งออกมาใหม่ๆนะครับ เป็นรถมือสองนะฮะ ก็เลยได้มาลองขับดู feeling เป็นยังไงนะครับผม ก็รู้ๆอยู่แล้วครับ เป็นรถทรงสปอร์ตนะครับซุปเปอร์สปอร์ตในคลาส600นะครับผม CC แล้วก็ในคลาส600 มีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมี R6 ZX6R แล้วก็ CBR 600 RR นะครับผมที่ออกมาใหม่ ซึ่งตัวนี้ผมก็ได้ลองขับเป็นครั้งแรกนะครับ แต่ก่อนลองแต่คร่อมอย่างเดียว ไม่เคยได้ลองขับเลยครับ รอบนี้เราก็มาลองขับกันนะครับผม ก็ ผมว่าแรงบิดเนี่ย ก็เท่าๆกับตัวพันเลยเนาะซึ่งตัวพันผมเนี่ยก็ยังไม่ปลดแรงม้าแรงบิดเลยนะ เพราะตัวนี้ก็จะเป็นแรงบิดเต็มนะฮะแรงม้าก็เต็มเหมือนกันแรงม้าก็120กว่าแล้วแรงบิดเนี่ยผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ลืมละ ช่างแม่ง <laughs> ไปดูเอาเองแล้วกัน โค้งแม่งก็พอๆกับนี่เลยนะ โค้งแม่งก็พอๆกับ CBR 1000เลยนะ คือวงเลี้ยวการโค้งของตัวรถซูเปอร์สปอร์ตคือต้องเข้าใจนะครับว่าการเข้าโค้งหรือการกลับรถเนี่ย คือมันต้องกลับในการเผื่อนะฮะเราก็มามิดกันแล้วประมาณนี้ เฮ้ยแต่ว่าผมว่าดูแล้วรอบมันจัดจริงๆนะจัดจ้านเนาะเพราะด้วยคำว่าตัว รถคลาส600นะซีซีซึ่งรอบมันจัดอยู่แล้ว แล้วก็0 ถึง 100เนี่ยมันก็แป๊บเดียวแหละ ซึ่งถ้าเกิดมาแข่งกับตัวพันเนี่ย อาจจะนำหน้าตัวพันก่อนนะ แล้วตัวพันค่อยตามมาทีหลัง รอบมัน มาไวมากนะครับ ก็เป็นคลาสตัว600ที่ขับสนุกในที่ราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับผม แล้วก็ผ่อนอาจจะสบายด้วยนะฮะขั้นต่ำเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมเห็นเนี่ยเขาผ่อนเกือบแค่ 6,000 กว่าบาทเองนะฮะ ก็ขับสนุกดีครับ ผมว่าดูแล้วแบบตอนแรกอะผมว่าจะออกเจ้า ZX6 แหละ แต่ด้วยว่ารูปในการรูปภาพที่เวลาถ่ายออกมา คือผมติดอย่างเดียวเวลาถ่ายข้างอะมันไม่ค่อยสวย หน้ามันดูเล็กไปหน่อยนะแล้วมันดูเบานะฮะครับ ผมถามทุกคนนะฮะตอนที่ออกมาเขาก็บอกว่าในการขับขี่รู้สึกมันเบาไปนิดนึง ซึ่งหน้ามันลอยๆ ถ้าเกิดได้ตัวปีกยิงเหล็กมาแต่งนะฮะมาแต่งใส่นิดนึงอาจจะลดอาการลอยได้นะครับผม โดยรวมมาผมว่าขับสนุกพอๆกับตัวเจ้า R6 เลยนะ แล้วแรงบิดแรงม้าของมันก็เกือบเท่ากันด้วยซ้ำแต่แค่ต่างด้วย CC แล้วก็ ด้วยน้ำหนักเนี่ยผมไม่รู้ต่างเท่าไหร่ แล้วก็ทรงมันก็สปอร์ตอยู่แล้ว แล้วแถมเวลาเข้าโค้งเนี่ย แม่งเวลาถ่ายรูปเนาะเวลาอยู่ในสนามแม่งโคตรหล่ออ่ะเอาจริง ทำไมกูไม่ออกวะ มันก็ต้องจบที่ตัวพันเนาะแต่พูดถึงมันก็เกินตัวไปผมว่าอันเนี้ย เจ้า ZX6 เนี่ยผมว่ามันโอเคอะ แล้วก็ตัว R6 เนี่ยโอเคเหมือนกันนะ ใครออกมาเนี่ยก็ถือว่าโอเคครับ ไม่ต้องขยับคลัตช์ก็ได้ เพราะว่าขับเจ้าคัน CC ประมาณนี้ผมว่าก็ขับสนุก และแถมเล่นรอบได้สบายด้วย เราแบบ ถึงจะเกียร์ชุดเกียร์มันจะไม่เท่ากับ ตัวพันเนาะเราจะไปเปรียบเทียบอย่างนั้นเพราะ CC มันต่างกันอยู่แล้ว แต่โดยรวมในขับเนี่ยคือมันสนุก ถึงน้ำมันมันกินมันอาจจะ กินต่างกัน แต่ถ้าเกิดเน้นสนุกผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะ ตัวคลาส CC 600เนี่ย ถ้าเกิดขับในสนามมันสนุกจริง แล้วขับในท้องถนนก็สนุกจริง แต่ขับในเมืองเนี่ยก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับ มันก็เหมือนกับตัวพันนะเนาะ รถติดเงี้ยซอกแซกยากนะ แต่โดยรวมคือเนี่ยเวลาบิดคือปุ๊บแม่งไปแม่งมาว่ะรอบแม่งเล่นได้ แล้วแถมของแต่งก็ไม่แพงเท่าตัวพันด้วย ข้อดีตรงนี้แหละ แต่ผมก็แปลกใจนะ ถ้าเกิดมันเป็น all new เนี่ย ผมอยากให้มันเปลี่ยนเป็นคันเร่งไฟฟ้านะ จริงๆนะ ถ้าเกิดได้มีโอกาสให้คาวาซากิเนี่ยเปลี่ยนเป็นคันเร่งไฟฟ้า ก็โอเคนะ ผมว่าอาจจะดีขึ้นมาแล้วก็ เพิ่มส่วนของเรื่องดิจานเบรกเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบเป็นรอยหยักเท่าไหร่ ผมชอบเป็นรูปวงกลมแบบ เหมือนตัว ZX10 คือประเด็นเนี่ย คือผมที่อยากที่แบบว่าไม่ได้ออก ZX6 เพราะว่าเนื่องจาก <laughs> ความหล่อของดีจานอ่ะ คือผมก็มองดูว่ามันต้องมีส่วนนะ คือผมชอบอะไรที่มันไม่หยักมากเท่าไหร่ คือแบบโดยแบบเวลามองแล้วมันดูเหมือนรถสนามอ่ะ ซึ่งมันก็ต้องไปเปลี่ยนถ้าเกิด บางคนก็ไปแต่งเนี่ยมันก็ไปเปลี่ยนใส่ก็จะดูเท่ขึ้นมาหน่อย คือถ้าเกิด ZX6 ถือว่าการแต่งรถเนี่ยมันขีดจำกัดเนี่ยคือมันได้เยอะนะครับ ผมมองดูแล้ว แล้วด้วยทรงมันสปอร์ตมันอาจจะเมื่อยๆนิดนึง เมื่อยไม่นิดอะขับไปไกลๆกูว่าเมื่อย ขนาด CBR 1000ผมขับต่างจังหวัดนะยังเมื่อยเลย เจ้า ZX6 เนี่ยก็เมื่อยเหมือนกันนะครับ พอๆกับ R6 เลย แต่เรื่องรอบเรื่องอะไรเนี่ย ผมว่าจัดจ้านดี ผมชอบตรงเนี้ย ผมชอบตรงเนี้ย แต่เรื่องด้วยระบบอะของตัวเจ้าคาวาเนี่ยผมว่ามันอาจจะมี ข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ เพราะว่า มันบางทีก็เจอรุ่นน้องที่เข้าศูนย์บ่อยก็มี แล้ว คือจริงๆประสบการณ์ในการขับรถเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่มีทักษะก็แย่เหมือนกันนะครับ เราต้องเรียนรู้รถด้วย แล้วก็ การขับขี่เราก็ต้องระมัดระวัง เฮ้ยผมว่าแม่งเชิญสนุกดีว่ะเชิญเกียร์แม่งสนุก มันก็ดีนะ ได้ทั้ง up ทั้ง down นะ เพราะว่าเจ้าตัว R6 มันได้แค่ up อย่างเดียว มันไม่มีทั้ง down เสียดายตรงนี้แหละ แล้วก็เสียดายตรงที่ว่ามันไม่ได้แถมกันสะบัดมาให้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยข้อเสียเหมือนกัน ว่าถ้าเกิดเป็น 1,600 ซีซีเนี่ย ต้องแถมกันสะบัดมาให้แล้ว อันนี้ต้องซื้อแยกอีก แล้วท่อคือดีนะ พวก R6 กับ ZX6 เนี่ย มันได้ท่อไทเทเนียมนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเจ้า CBR 600 ได้ไม่นานเนี่ย มันไม่ได้นะครับ ได้แต่ท่อ เหล็กธรรมดาเนี่ยครับ ซึ่งเวลาเป็นสนิมผมบอกเลย ต้องเปลี่ยน แต่ผมได้ลองขับ CBR 600 นะครับ ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปเก่าก็กลับไปดูนะ ซึ่งผมว่า คือมันยังไม่สุดอะที่สุดของรอบอะคือมันอาจจะ แบบอาจจะเรื่องของท่อแล้วเรื่องของการไปนั่งไปจูนอีกทีนึงถึงอาจจะดีขึ้นก็ได้ แต่เจ้า ZX6 ผมว่าก็โอเคนะครับ รอบพอๆกับตัว R6 เลย แต่ความแรงคืออย่าไปเราคงไปเทียบกันไม่ได้เนาะ คือเราก็คงไม่ได้เอามาแรงกันในถนนนะ ถ้าเกิดในสนามเนี่ย การกินขาดเนี่ยผมยอมรับว่า R6 อาจจะได้ความเร็วที่เกือบ270 กว่านะครับ แต่นี้อาจจะได้265 68เนี่ย ถ้าเกิดจูนแล้ว ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ถ้าเกิดจะสนใจรถ4สูบเรียงนะฮะ ที่เสียงหวานๆรอบสูงๆ ก็ผมแนะนำจะเป็น ZX6 นะฮะ แนะนำเลย แล้วก็ R6 เนี่ยก็ได้ครับ
นี่นะ
แต่ว่า ก็อาจจะเดี๋ยวนี้ก็อาจจะหายากนิดนึง แต่มือสองอาจจะไม่ยากแล้วล่ะ เพราะว่าแต่มันถึงจะหยุดการเลิกสายพันธุ์เลิกสายการผลิตแล้วก็จริงนะฮะ
มีร้านตัดผม
แต่ว่ามันก็ยังมีอะไหล่สแปร์ไว้อยู่แล้วนะฮะ อย่าไปคิดมาก แต่ว่าถ้าเกิด R7 เนี่ยคือยังไม่เคยลองอ่ะ ก็น่าโดนเหมือนกัน
โทษนะครับร้านตัดผมมันอยู่ตรงไหนบ้างครับ ปิดหมดแล้ววันนี้พุธปิดหมดแค่นี้เหรอ อ๋อ โอเคขอบคุณมากครับ
ล่าสุดผมหาร้านตัดผมซะแล้ว
โอ้ อ๋อวันนี้วันพุธนี่หว่าลืมเลย
เมาจนลืมวัน สุดยอดเลยเรา นะครับ ก็อย่าลืมนะฝากช่อง PM2R Racing ด้วยนะครับผม แล้วก็ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผม ซึ่งมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับผม แล้วก็เราก็อยากมีอะไรที่มาแนะนำ กับการขับขี่บิ๊กไบค์เนี่ยเยอะแยะเหมือนกันนะฮะ ซึ่งส่วนมากก็อยากให้ขับขี่แบบสนุกสนุกและปลอดภัยนะครับ เน้นปลอดภัยไว้ก่อน นะฮะ ก็ฝากกันด้วยนะครับผม อย่าลืมนะฮะ เราจะมีอะไรมาใหม่ๆก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับผม